ตอนจุดไฟ เข้าเล่นไฟเฉยเลยสติไม่ดี
ประมาณ15เอาลอง
อันนี้เป็นแม่ ใครมาเจอ
ฮะ เดี๋ยวไอ้ น้อง
บ้านอยู่ในนี้เหรอ ไม่ได้ทำบัตรเนี่ยทะเบียนบ้านมีไหม
ทะเบียนบ้านก็มีเขาแก่
ไม่ทะเบียนบ้านเนี่ยมีชื่อ
ไปนี่
มีบัตร
มีบัตรครับมีบัตรครับ
โนในโนห้องนั้น เขาแก่นะ
แกส่ง
ครับน้องชายผมครับ
อ๋อนึกว่าคนไทยพูดไทยชัด
อยู่นานแล้วครับ
ไม่รู้เข้ามากี่โมงนะ
เพราะว่าเขาจะมาตรงนั้นน่ะมา 3-4 วันแล้ว
เขามันอยู่ห้องฉันไปทำงาน
เขาแม่เขาก็ไป
เขามาประจำนะไงตรงนี้
ชอบงมหอย หอยโขงหอยขมอะไรเงี้ยชอบงมเอาไปให้แม่เขาไปเดินมาเดินไปเดินมา
เช้าอยู่ของอยู่ น่าจะตอนเที่ยงนี่แหละ
มาเจอใครไปเจอ
พี่ชายนั่นแหละ
พี่ชายชื่ออะไรไม่รู้นะ
ชื่อน่ะ
อ๋อ แล้วตอนไปเจอเขาเป็นไงสภาพศพเป็นไง ขา
ก็มันขา อยู่ข้างบน
หน้า
หัวอยู่ในน้ำ
หัวอยู่ในน้ำเพราะว่าเขาเนี่ยมีโรคประจำตัวอะไรป่ะ
จ้ะ
มีโรคประจำตัวอะไรป่ะ
มันชักค่ะ
อ๋อเป็นโรคลมชักลมบ้าหมูอะไรเงี้ยนะ
ชักแล้วก็สติไม่ดี
อ๋อ
ไม่ค่อยรู้ตัวเอง
ชักประจำไหม
ประจำมากเดินเดินไปบางทีก็ชักเลย
โอ้